ยินดีต้อนรับกลับสู่ RAH Auto Garage วันนี้เราขอพาทุกคนออกจากโลกของแรงม้าและห้องโดยสารสุดหรู เพื่อไปพบกับบางสิ่งที่นิยามคำว่า พลัง ใหม่อย่างสิ้นเชิงเรากำลังจะพาคุณดำดิ่งสู่หนึ่งในสุดยอดอาวุธทางทหารของสหรัฐอเมริกา ระเบิด Massive Ordnance Penetrator หรือ MOP ที่ปล่อยจากเครื่องบินล่องหน B-2 Spirit นี่ไม่ใช่รถยนต์ไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่เจ็ตส่วนตัวระดับซูเปอร์ แต่นี่คืออาวุธที่ถูกออกแบบมาเพื่อทำลายบังเกอร์ ทำลายสิ่งปลูกสร้างเสริมเหล็กและทำทั้งหมดนี้ได้แบบเงียบเชียบใต้ปีกของเครื่องบินล่องหนที่หายากที่สุดในโลก B-2 Spirit เมื่อแรกเห็น MOP อาจไม่ได้ดูสวยงามหรือสะดุดตาเหมือนสิ่งที่เราเคยรีวิว แต่มันเต็มไปด้วยจุดประสงค์อันโหดเหี้ยม น้ำหนักกว่า สามหมื่น ปอนด์ MOP ถูกออกแบบมาเพื่อตีเป้าหมายใต้ดินที่ลึกมาก ลึกเสียจนใครๆก็คิดว่าไม่มีอะไรแตะต้องได้แต่ MOP ถูกสร้างมาเพื่อลงไปถึงตรงนั้น มันไม่ใช่แค่ระเบิดทั่วไปแต่มันคือเครื่องมือสังหารระดับลึกที่ถูกวิศวกรรมให้ทำลายแบบแม่นยำที่สุด มาดูกันที่ภายนอก ไม่ใช่ในแง่ความงามแต่ในด้านวิศวกรรมและฟังก์ชัน MOP มีความยาวประมาณ ยี่สิบจุดห้า ฟุตเส้นผ่านศูนย์กลาง สามสิบเอ็ดจุดห้า นิ้วมันถูกออกแบบให้แหวกอากาศและทะลุเป้าหมายที่แข็งแรงที่สุดก่อนจะระเบิด ตัวโครงสร้างภายนอกทำจากเหล็กกล้าแรงสูง ไม่ใช่แค่เพื่อความแข็งแรงแต่เพื่อให้สามารถพุ่งทะลุกำแพงคอนกรีตหรือเหล็กเสริมได้อย่างสมบูรณ์ก่อนที่ตัวชนวนจะทำงาน คุณจะไม่เห็นครีบควบคุมหรือปีกเล็กเหมือนจรวดนำวิถี เพราะ MOP ไม่จำเป็นต้องบังคับทิศทางมันเป็นระเบิดแบบแรงโน้มถ่วงถูกปล่อยจาก B-2 ที่ระดับความสูงและใช้มวลความเร็วและวิถีตกเพื่อพุ่งสู่เป้าหมายอย่างตรงเป๊ะ โดยไม่ต้องบังคับใดๆตัวระเบิดติดตั้งระบบนำทางด้วย จี พี เอส ที่ทันสมัยหมายความว่าทันทีที่มันหลุดจากเครื่องบิน มันจะรู้ทันทีว่าต้องไปที่ไหนเป้าหมายคือศูนย์บัญชาการโรงเก็บใต้ดินหรือแม้กระทั่งสิ่งอำนวยความสะดวกนิวเคลียร์ที่ฝังลึก ในด้านสมรรถนะ นี่แหละคือจุดที่ทำให้ MOP เป็นระเบิดที่น่ากลัวที่สุดพอมันถูกปล่อยมันจะพุ่งลงสู่เป้าหมายด้วยความเร็วเหนือเสียง และสามารถเจาะทะลุกำแพงคอนกรีตได้ถึง สองร้อย ฟุต หรือทะลุหินแข็งได้ หกสิบ ฟุต ก่อนที่ตัวชนวนจะทำให้ระเบิดน้ำหนักกว่า ห้าพันสามร้อย ปอนด์ทำงานส่งแรงระเบิดอันรุนแรงใต้พื้นดินที่ทำลายทุกอย่างในรัศมีรอบๆ ถ้าเทียบกับระเบิด บี แอล ยู หนึ่งร้อยเก้า หรือแม้แต่ เอ็ม โอ เอ บี ที่ได้ชื่อว่า แม่แห่งระเบิด MOP ก็ยังโดดเด่นด้วยเหตุผลเดียว ความลึก เอ็ม โอ เอ บี อาจทำลายล้างได้ในระดับพื้นผิว แต่ MOP ถูกออกแบบมาเพื่อทำลายล้างใต้พื้นดินโดยเฉพาะและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมมันจึงต้องใช้เครื่องบินอย่าง B-2 Spirit ซึ่งสามารถลอบเข้าไปในพื้นที่ศัตรูโดยไม่ถูกตรวจจับ ปล่อยระเบิดจากระดับ ห้าหมื่น ฟุตแล้วหายไปอย่างเงียบเชียบก่อนที่ศัตรูจะรู้ตัวด้วยซ้ำ การผสานกันระหว่าง B-2 กับ MOP นั้นเหมือนปืนกับซองที่สร้างมาเพื่อกันแอร์ละกัน ช่องเก็บอาวุธภายในขนาดใหญ่ของ B-2 เป็นหนึ่งในไม่กี่แพลตฟอร์มที่สามารถรองรับระเบิดที่มีขนาดและน้ำหนักขนาดนี้ได้ และด้วยเทคโนโลยีล่องหน B-2 สามารถเข้าหาเป้าหมายปล่อย MOP แล้วถอยกลับอย่างปลอดภัยแบบไร้การตรวจจับ เสมือนนักแม่นปืนเงียบ แม่นยำไร้กาจและมองไม่เห็น แม้จะไม่มีภายใน เหมือนรถยนต์ทั่วไปแต่ภายในของ MOP ที่น่าสนใจคือระบบชนวนและระบบนำทาง ชนวนของมันสามารถตั้งเวลาได้ล่วงหน้า จะให้ระเบิดหลังทะลุถึงระดับความลึกเท่าไหร่ก็ได้ตามภารกิจ ระบบนำทางใช้เทคโนโลยี จี พี เอส ที่แม่นยำระดับไม่กี่เมตร แม้จะปล่อยจากที่สูงมากก็ตามความแม่นยำระดับนี้ทำให้ MOP เป็นหนึ่งในอาวุธที่น่าทึ่งที่สุดของโลกในยุคนี้ ราคาเท่าไหร่เหรอ แน่นอนว่าคุณหาซื้อไม่ได้ในท้องตลาด แต่ประเมินกันว่าราคาต่อหน่วยอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ และนั่นยังไม่รวมค่าใช้จ่ายของ B-2 ที่มีราคากว่า สองพัน ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องพร้อมกับทีมปฏิบัติการและเครือข่ายสนับสนุนทั่วโลก แต่เพนตากอนเห็นว่าคุ้มเพราะมันสามารถทำลายเป้าหมายระดับสูงที่ซ่อนอยู่ลึกๆได้โดยไม่มีทางอื่นทำได้ และนี่ไม่ใช่แค่โครงการทดลอง MOP ถูกผลิตและผ่านการทดสอบมาแล้วหลายครั้ง มันถูกเตรียมพร้อมไว้ในคลังแสงของสหรัฐอเมริกาสำหรับทุกภารกิจที่ต้องการการโจมตีใต้ดินอย่างเฉียบขาด ถูกพัฒนาภายใต้โครงการลับโดย Boeing Phantom Works ในช่วงต้นยุค สองพัน และเร่งดำเนินการอย่างรวดเร็วเมื่อภัยคุกคามจากโครงการนิวเคลียร์ใต้ดินทั่วโลกเริ่มเพิ่มมากขึ้น MOP ไม่ใช่อาวุธนิวเคลียร์ แต่มันสามารถใช้ทำลายสิ่งอำนวยความสะดวกนิวเคลียร์ได้ นั่นคือข้อได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญ เพราะมันสามารถกำจัดเป้าหมายลึกๆ โดยไม่ต้องใช้ระเบิดนิวเคลียร์ ลดผลกระทบทางการเมืองและสิ่งแวดล้อมได้อย่างมาก เมื่อมันโจมตีไม่ได้แค่ทำลายอาคารแต่มันสามารถทำให้บังเกอร์ทั้งระบบถล่ม เส้นทางลำเลียงถูกตัดขาดและสร้างผลกระทบทางจิตวิทยาอย่างรุนแรงต่อศัตรู ในตอนนี้ B-2 เป็นเครื่องบินเพียงรุ่นเดียวที่สามารถบรรทุก MOP ได้เครื่องบินอย่าง บี ห้าสิบสอง หรือ B-1 ยังไม่สามารถรองรับน้ำหนักหรือขนาดนี้ได้ ความเฉพาะทางนี้ทำให้ MOP เป็นเหมือนอาวุธลับเฉพาะทางไม่ใช่แค่กดปุ่มแล้วใช้งานได้เลย แต่ต้องมีการวางแผนภารกิจอย่างละเอียด ทีมผู้เชี่ยวชาญระบบสนับสนุนดาวเทียม และการประสานงานในระดับสูงสุดถือเป็น กระสุนเงิน ที่ใช้ในภารกิจที่ไม่มีตัวเลือกอื่นจริง ๆ แล้ว MOP มีคู่แข่งไหม คำตอบคือแทบไม่มีรัสเซียกับจีนอาจมีการพัฒนาอาวุธแนวลึกแบบเดียวกันบ้าง แต่ไม่มีอะไรที่เทียบได้กับความลึก ความแม่นยำและวิธีการลำเลียงผ่านเครื่องบินล่องหนแบบ B-2 ได้อย่างแท้จริงนั่นแหละคือความได้เปรียบที่ทำให้ MOP ของอเมริกาเหนือกว่าชาติอื่นในสมรภูมิแห่งเทคโนโลยี แม้โดยปกติเราจะพูดถึงอัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อยหรือระบบจอสัมผัสล้ำๆ แต่รีวิวในวันนี้ได้พิสูจน์แล้วว่า
ยินดีต้อนรับกลับสู่ อาร์ เอเอช Auto Garage วันนี้เราขอพาทุกคนออกจากโลกของแรงม้าและห้องโดยสารสุดหรู
วิศวกรรมระดับสุดยอดไม่ใช่แค่เรื่องของความสะดวกสบายหรือหรูหรา แต่มันคือพลังความแม่นยำและการควบคุมเชิงยุทธศาสตร์อย่างแท้จริง
เพื่อไปพบกับบางสิ่งที่นิยามคำว่า พลัง ใหม่อย่างสิ้นเชิงเรากำลังจะพาคุณดำดิ่งสู่หนึ่งในสุดยอดอาวุธทางทหารของสหรัฐอเมริกา
ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับเราในรีวิวลึกของ Massive Ordnance Penetrator หากคุณชื่นชอบเทคโนโลยีทาง
ระเบิด Massive Ordnance Penetrator หรือ
ทหาร วิศวกรรมแม่นยำหรือเครื่องจักรพลังสูงสุดของโลก
MOP ที่ปล่อยจากเครื่องบินล่องหน B-2 Spirit นี่ไม่ใช่รถยนต์ไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่เจ็ตส่วนตัวระดับซูเปอร์
อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม RAH Auto Garage แล้วคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าคุณอยากให้เรานำเสนออะไรอีกในครั้งต่อไป
แต่นี่คืออาวุธที่ถูกออกแบบมาเพื่อทำลายบังเกอร์ ทำลายสิ่งปลูกสร้างเสริมเหล็กและทำทั้งหมดนี้ได้แบบเงียบๆใต้ปีกของเครื่องบินล่องหนที่หายากที่
แล้วพบกันใหม่อย่าหยุดสงสัยอย่าหยุดค้นหาและจับตาดูอนาคตอยู่เสมอ